บอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริง ก็แฟนฉันซ่อนปีกบินข้างหลังของเธอเอาไว้
มาแล้วซุปเปอร์แวร์ศรีไทยซุปเปอร์แวร์จัดงาน Special Fair Together ลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ลดสูงสุด 50% ทั้งลดทั้งแถม ในวันที่ 11 และ 12 กันยายน 2568 พบกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ได้นำผลิตภัณฑ์ ถ้วย จาน ชาม เมลามีนแท้ 100% ตรานกเพนกวิน และผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมาย มาลดราคาให้ช็อปกันอย่างจุใจ ทั้งลดทั้งแถม โอกาสดีในรอบปี มีครั้งเดียว พบกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ ในวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17 นาฬิกาและในวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15 นาฬิกา เพียง 2 วันเท่านั้น อย่าลืม อย่าพลาด สินค้าดี มีคุณภาพเมลามีนแท้ 100% ต้องซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวินเท่านั้น
ทุกคำถาม